สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับคลิปหนังสือเล่มใหม่นะคะ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นนำกันสักเล็กน้อยนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ยังเป็นหนังสือที่ขายดีระดับ bestseller ของ New York Times ด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า โชคดวง ความบังเอิญ คุณกำหนดได้ ทำไมเขาถึงเชื่อว่าโชคดวงและความบังเอิญเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เรากำหนดได้ล่ะคะ สิ่งอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นได้ทุกวันและทุกแห่ง อะไรก็ตามที่ในชีวิตประจำวันที่เราไม่ค่อยได้เห็น เรามักจะมองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น อย่างเช่นว่าเวลาที่เราเห็นดาวตก เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์เพียงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมีดวงดาวอีกมากมายที่พุ่งและตกลงมาจากท้องฟ้าเบื้องบนตลอดเวลา เพียงแต่เราไม่สามารถที่จะมองได้ด้วยตาเปล่าในตอนกลางวันเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าสิ่งอัศจรรย์เป็นเรื่องประหลาด แต่มันก็ยังคงแล่นผ่านจิตสำนึกของเราทุกวัน เราสามารถเลือกได้ว่าจะสังเกตเห็นมันหรือเพิกเฉยมันก็ได้ โดยไม่สนใจว่าชะตาชีวิตของเราอาจจะแขวนอยู่กับความสมดุลของมันก็ได้ จงปรับให้เข้ากับสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น แล้วในพริบตาเดียวชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ น่าพิศวง และน่าตื่นเต้นเกินกว่าที่คุณจะสามารถจินตนาการได้ แต่ถ้าคุณเพิกเฉยกับมัน โอกาสก็จะหลุดลอยไปตลอดกาล คำถามก็คือ ถ้าคุณพบกับสิ่งอัศจรรย์นั้น คุณจะรับรู้มันได้หรือไม่ และถ้าคุณรับรู้ได้ คุณจะทำอะไร และถ้าคุณสามารถสร้างสิ่งอัศจรรย์ของตัวคุณเองได้ด้วยวิธีใดก็ตาม คุณจะเลือกทำอะไร นอกเหนือจากตัวตนที่เป็นร่างกายของคุณ นอกเหนือจากความคิดและอารมณ์ มีดินแดนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ภายในตัวคุณ ที่มีความเป็นไปได้สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแท้จริง ณ สถานที่แห่งนั้น ทุกสิ่งสามารถเป็นไปได้ แม้แต่สิ่งอัศจรรย์ หรือโดยเฉพาะสิ่งอัศจรรย์ ดินแดนส่วนนี้ที่อยู่ในตัวคุณ ประสานกับทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ และทุกสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เป็นเวลามากกว่าสิบปีที่นักเขียนผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ดอกเตอร์ดีพักโชปรา มีความสนใจแนวความคิดที่ว่าเหตุบังเอิญนั้นเกี่ยวข้องกับการแนะแนวทางและการปรับแต่งชีวิตของเรา ซึ่งเราทุกคนต่างก็เคยประสบกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจหรือเร้นลับ เช่น คุณอาจกำลังทำความสะอาดตู้ใบหนึ่ง และพบกับของขวัญที่ได้รับจากคนที่คุณไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นเวลานานหลายปี แล้วภายในอีกชั่วโมงต่อมา คนคนนั้นก็โทรมาหาคุณโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หรือว่าคุณอาจจะอ่านบทความในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการทดลองรักษาโรคมะเร็งผิวหนัง แต่ก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไร คุณก็ตัดสินใจที่จะเก็บหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นไว้ อีกหนึ่งเดือนต่อมาญาติของคุณโทมบอกว่า เขาเพิ่งไปตรวจร่างกายและพบว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง ซึ่งเนื้อหาในบทความที่คุณเก็บไว้หรือคุณได้อ่านนั้น ส่งผลต่อแนวทางการเลือกรักษาของเธอ และลงเอยด้วยการที่รักษาชีวิตของเธอไว้ได้ หรือรถของคุณอาจจะเสียอยู่บนถนนสายเปลี่ยว และทันทีที่คุณสงบสติได้สักพัก หลังจากที่ติดแงกอยู่ตรงนั้นหลายชั่วโมง รถคันแรกที่ผ่านมาก็คือรถลาก คุณอาจจะมองว่าช่วงเวลาเช่นนั้นเป็นเพียงเหตุบังเอิญได้หรือไม่ แน่นอนมันเป็นเพียงเหตุบังเอิญก็ได้ แต่ถ้ามองให้ละเอียดลึกแล้ว ช่วงเวลาเหล่านั้นก็สามารถเป็นเสี้ยวหนึ่งของปาฏิหาริย์ได้เช่นกัน แต่ละครั้งที่เราพบกับเหตุการณ์เช่นนี้ เราสามารถเลือกที่จะไม่ใส่ใจมัน เหมือนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปตามเรื่องราวในโลกอันวุ่นวายใบหนึ่ง หรือว่าเราเลือกที่จะรับรู้ว่ามันอาจเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดพลิกผันของชีวิต ซึ่งมันอาจพิสูจน์ให้คุณเห็นก็ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนั้นอาจจะมีความหมาย หรืออาจจะเป็นข่าวสารหรือการบอกใบ้เป็นในเกี่ยวกับชีวิตอีกด้านหนึ่งของเรา ซึ่งเราก็ควรจะต้องสนใจ คุณเคยฟังเสียงในใจที่สงบลึกลงไปภายในตัวเองหรือไม่ คุณเคยรับรู้ถึงความรู้สึกจากส่วนลึก เกี่ยวกับบางสิ่งหรือใครบางคนหรือเปล่า เหตุบังเอิญก็เป็นรูปแบบของข่าวสารอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน เมื่อคุณใส่ใจกับมัน คุณจะสามารถเรียนรู้การได้ยินข่าวสารต่างๆนั้นได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และเมื่อคุณเข้าใจพลังต่างๆที่สร้างเหตุบังเอิญให้เกิดขึ้น คุณก็จะสามารถควบคุมพลังเหล่านั้น และสร้างเหตุบังเอิญที่มีความหมายของตัวคุณเองได้เป็นฉากๆ คนเรามักจะใช้ชีวิตด้วยความกลัวสิ่งนั้นสิ่งนี้ กังวลไปกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ และตื่นเต้นกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหมือนเด็ก เด็กที่เล่นซ่อนหา ใจหนึ่งก็อยากให้เขาหาเจอ แต่อีกใจก็หวังว่าเขาจะหาไม่เจอ บางทีก็กัดเล็บเวลาที่รอคอยสิ่งใดอย่างคาดหวัง เมื่อโอกาสนั้นอยู่ใกล้ตัวเรา เราก็จะรู้สึกกังวล และเมื่อความกลัวเป็นฝ่ายชนะ เราก็จะหลบซ่อนภายใต้เงามืด นี่ไม่ใช่วิธีที่จะใช้ให้ชีวิตผ่านพ้นไปได้ คนที่เข้าใจแก่นแท้ของความเป็นจริงหรือบางความเชื่อ จะเรียกคนเหล่านั้นว่าผู้รู้แจ้ง ซึ่งล้วนเป็นคนที่ปราศจากความรู้สึกกลัวหรือความกังวล เมื่อคุณเข้าใจวิธีที่ชีวิตทำงานจริงๆ ทั้งในเรื่องของกระแสพลังงาน สสาร และสติปัญญา ซึ่งสั่งการอยู่ทุกขณะแล้ว เมื่อนั้นคุณจะเริ่มเห็นพลังที่น่าทึ่ง คุณจะไม่รู้สึกรำคาญกับสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกอีกต่อไป คุณจะมีจิตใจที่สบาย และเต็มไปด้วยความสุข นอกจากนี้คุณจะเริ่มพบกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญมากขึ้นในชีวิต เมื่อคุณใช้ชีวิตของคุณไปกับการชื่นชมเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ รวมทั้งความหมายของเหตุการณ์เหล่านั้นแล้ว คุณจะสามารถติดต่อกับดินแดนแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ นี่คือเวลาที่ความอัศจรรย์เริ่มขึ้น และนี่คือสภาวะหนึ่งที่เรียกว่า การลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ Synchrodestiny ซึ่งสภาวะนี้มันเป็นไปได้ที่ความปรารถนาทุกประการของเราจะบรรลุผลได้เอง การลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ ต้องใช้การเข้าใจในดินแดนที่ลึกซึ้งภายในตัวคุณเอง ขณะเดียวกันก็ตื่นขึ้นสู่การเคลื่อนไหวไปตามจังหวะ อันประณีตของเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นในโลกแห่งวัตถุนี้ มันต้องใช้การเข้าใจในธรรมชาติอันลึกซึ้งของสิ่งต่างๆ และการรับรู้ถึงพลังแหล่งกำเนิด พลังที่ซ่อนเร้น ซึ่งสร้างจากจักรวาลของเรา อยู่ตลอดเวลาอย่างไม่สิ้นสุด รวมทั้งมีความตั้งใจแสวงหาโอกาสเฉพาะต่างๆ เพื่อการเปลี่ยนแปลง เมื่อมันปรากฏให้คุณเห็น ก่อนที่เราจะลงลึกไปในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะคะ เรามาลองทำการทดลองเล็กๆนี้ก่อน โดยหลับตาของคุณลง และคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้กระทำมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ปล่อยให้ความทรงจำของคุณ ย้อนกลับไปจากจุดที่คุณอยู่ในขณะนี้ ไปสู่จุดที่คุณอยู่เมื่อวานในเวลาเดียวกันนี้ พยายามเก็บรายละเอียดในสิ่งที่คุณได้กระทำมาแล้วให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จากภาพในใจของคุณและความคิดต่างๆที่ได้ผ่านเข้ามาในจิตใจของคุณ รวมทั้งความรู้สึกต่างๆที่ได้กระทบจิตใจคุณ ขณะที่คุณกำลังปฏิบัติอยู่นี้ เลือกหัวข้อหรือเรื่องสักเรื่องหนึ่ง จากช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และเพ่งความสนใจไปที่ความคิดนั้นๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากหรือน่าตื่นเต้น ขอให้เป็นเพียงสิ่งที่คุณจำได้ว่าเกี่ยวข้องกับมัน ในช่วงระหว่างวันที่ผ่านมา เช่น ถ้าคุณไปที่ธนาคาร คุณอาจเลือกเรื่องเงิน หรือเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงิน หรือถ้าคุณไปพบแพทย์ตามที่นัดไว้ คุณอาจเลือกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ได้ และถ้าคุณไปออกกำลังกาย ตีกอล์ฟ หรือเล่นเทนนิส คุณก็สามารถเลือกเกี่ยวกับกีฬา และพิจารณาเกี่ยวกับหัวข้อเหล่านั้น สัก สองถึงสาม วินาที คราวนี้นึกย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้ว โดยเริ่มจากการเพ่งความสนใจจากวันนี้ แล้วค่อยนึกย้อนกลับไปทีละปีทีละปี จนกระทั่งคุณย้อนกลับไปถึงวันที่เดียวกันนี้เมื่อห้าปีก่อน ลองดูว่าคุณสามารถนึกถึงสถานที่ที่คุณเคยอยู่ และสิ่งที่คุณเคยทำในครั้งนั้นได้มากน้อยขนาดไหน พยายามนึกภาพชีวิตของคุณในครั้งนั้นให้ชัดเจนมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ จนเมื่อคุณสามารถสร้างภาพในใจเกี่ยวกับชีวิตของคุณเมื่อห้าปีที่แล้วได้ชัดเจน จึงเริ่มยกหัวข้อหรือเรื่องราวที่คุณเลือกไว้จากสิ่งที่คุณได้ทำมาเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วขึ้นมา เช่น ถ้าคุณเลือกหัวข้อด้านการเงิน สุขภาพ หรือศาสนา หรืออะไรก็ตาม คราวนี้ให้เก็บรายละเอียดในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนั้นๆ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันให้ได้มากที่สุด พยายามนึกถึงเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ภายใต้ขอบเขตของหัวข้อที่คุณเลือก ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเลือกหัวข้อเกี่ยวกับสุขภาพ คุณอาจนึกถึงโรคภัยไข้เจ็บที่คุณเคยเป็น และการที่โรคนั้นทำให้คุณต้องเปลี่ยนหมอจากคนนี้เป็นคนนั้น วิธีที่คุณตัดสินใจเลิกบุหรี่ และสิ่งนั้นส่งผลต่อชีวิตด้านอื่นๆของคุณอย่างไร หรือคุณอาจจะเลือกการอดอาหาร หรือสิ่งอื่นๆ ที่เป็นไปได้อีกร้อยอีกพันอย่าง จงลงมือทำทันที และเริ่มแบบฝึกหัดนี้เสียแต่เดี๋ยวนี้ ขณะที่คุณคิดว่า หัวข้อที่คุณเลือกนั้นส่งผลดีต่อชีวิตคุณอย่างไร และมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคุณในปัจจุบันนี้อย่างไร แน่ใจเลยว่าคุณคงค้นพบเหตุบังเอิญต่างๆมากมาย นอกจากนี้ยังมีชีวิตของคนจำนวนมากที่ขึ้นอยู่กับการพบกันโดยบังเอิญ หรือชะตาชีวิตที่พลิกผัน หรือแม้แต่แนวทางที่เปลี่ยนไปสู่ทิศทางใหม่โดยฉับพลัน แต่แล้วก็มีทีท่าว่า หัวข้อที่คุณเลือกเพียงข้อเดียวนั้น จะเกี่ยวข้องกับด้านอื่นๆอีกมากมาย ในชีวิตของคุณถึงแม้ว่าหัวข้อนั้นอาจดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นักในตอนแรก การเก็บรายละเอียดในอดีตของคุณในลักษณะนี้ จะทำให้คุณเข้าใจถึงบทบาทของเหตุบังเอิญที่ปรากฏในชีวิตคุณได้มากขึ้น และคุณจะพบว่า แม้แต่รายละเอียดปลีกย่อยเพียงน้อยนิดที่เปลี่ยนไป ก็อาจทำให้ชีวิตของคุณลงเอยในรูปแบบอื่น กับคนอื่นที่แตกต่างจากเดิม ทำงานอื่น ดำเนินชีวิตบนแนวทางที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แม้ว่าตอนนี้ที่คุณคิดว่าคุณได้กำหนดและวางรูปแบบของชีวิตคุณไว้หมดแล้ว สิ่งต่างๆก็ยังคงเกิดขึ้น ซึ่งช่วยปรับแต่งชีวิตของคุณในแบบที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง เหตุบังเอิญต่างๆ หรือสิ่งอัศจรรย์เล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นในทุกวันของชีวิต เป็นการบอกโดยนัยว่า จักรวาลนั้นได้จัดการวางแผนที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคาดคิดไว้ให้กับคุณแล้ว เมื่อเราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยพื้นฐานทางด้านจิตวิญญาณแล้ว สิ่งต่างๆมากมายจะเกิดขึ้น เราจะกลายเป็นคนที่ตระหนักถึงรูปแบบต่างๆที่ละเอียดอ่อน และจังหวะที่สอดคล้องกัน ซึ่งควบคุมชีวิตของเราทั้งหมด เราจะเข้าใจช่วงเวลาของความทรงจำและประสบการณ์อันยาวนานที่หล่อหลอมให้เราเป็นบุคคลที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ความกลัวและความกังวลสูญหายไป ขณะที่เรารู้สึกประหลาดใจกับการเฝ้าดูโลก ขณะที่มันเผยตัวออกมา เราจะสังเกตเห็นโครงข่ายของเหตุบังเอิญนี้อยู่รายล้อมรอบตัวเรา ซึ่งเราจะพบว่าทุกเหตุการณ์นั้นมีความหมาย แม้แต่เหตุการณ์ที่เล็กที่สุดก็ตาม เราจะค้นพบว่าเมื่อไหร่ที่เราใส่ใจและมีความตั้งใจต่อเหตุบังเอิญเหล่านี้ เราสามารถกำหนดผลที่ตามมาในชีวิตของเราได้ เราจะเชื่อมต่อกับทุกคนและทุกสิ่งในจักรวาล รับรู้ถึงจิตวิญญาณที่ทำให้เราทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เราจะเผยให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ลึกภายในตัวเรา และยินดีไปกับความรุ่งโรจน์ที่ค้นพบใหม่นี้ เราจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบชะตาชีวิตของเราอย่างมีสติให้เป็นการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยไร้ขีดจำกัดตามที่ตั้งใจไว้ ด้วยการกระทำเช่นนี้ เราจะสมหวังตามความฝันที่อยู่ลึกในจิตใจ และขยับใกล้เข้าสู่การรู้แจ้งมากขึ้น นี่คือมหัศจรรย์ของลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่า ในเนื้อหาที่จะกล่าวต่อไปนี้ในหนังสือเล่มนี้แบ่งเป็นสองภาค ภาคที่หนึ่งเป็นการศึกษาการทำงานเชิงกลศาสตร์ การเคลื่อนไหวของเหตุบังเอิญ ความประจวบเหมาะของเหตุการณ์ต่างๆ และการลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ ซึ่งมันจะตอบคำถามที่ว่าสิ่งนี้ทำงานอย่างไร และในภาคที่สองนั้นจะครอบคลุมหลักการของการลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะทั้งเจ็ดประการ พร้อมกับแผนปฏิบัติในแต่ละวัน เพื่อนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปใช้ และตอบคำถามที่ว่า สำหรับฉันแล้วสิ่งนี้หมายความว่าอะไร หนังสือเล่มนี้มีเป้าหมายอยู่สองประการคือ เพื่อเข้าใจถึงวิธีการทำงานของการลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ และสองก็คือ เพื่อเรียนรู้เทคนิคเฉพาะในการควบคุมพลังของมันที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเรา หนังสือเล่มนี้ไม่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าคุณตั้งใจสละเวลาเล็กน้อยเป็นประจำทุกวัน คุณจะพบว่าสิ่งอัศจรรย์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องที่อาจเป็นไปได้ แต่มันมีอยู่มากมาย ซึ่งเกิดขึ้นได้ทุกวันทุกชั่วโมง และทุกนาทีในชีวิตของคุณ ณ เวลานี้ เมล็ดพันธุ์ที่ก่อเกิดชะตาชีวิตที่สมบูรณ์ ได้ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ จงปลดปล่อยพลังที่ซ่อนเร้นนั้นออกมา และใช้ชีวิตที่น่ามหัศจรรย์กว่าความฝันใดๆ มาเริ่มต้นหนังสือในภาคที่หนึ่งกันค่ะ มั่นใจกับความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด บทที่หนึ่ง วัตถุ จิตใจและจิตวิญญาณ ในเวลาที่เรารับรู้ถึงโลกที่แวดล้อมตัวเราอยู่นี้ เราจะเริ่มสังเกตเกี่ยวกับสถานภาพของเราภายในโลกใบนี้ คำถามอมตะที่เรามักจะถามกันได้แก่ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันเข้ากับระบบของสิ่งต่างๆได้แค่ไหน ชะตาชีวิตของฉันจะเป็นอย่างไร ตอนที่เราเป็นเด็ก เราเฝ้าคิดแต่ว่าอนาคตเป็นเหมือนแผ่นกระดาษที่ว่างเปล่า ซึ่งเราสามารถขีดเขียนเรื่องราวของเราได้เอง มันดูเหมือนมีสิ่งต่างๆที่เป็นไปได้มากมายไม่สิ้นสุด และเกิดแรงกระตุ้นภายในตัวเรา จากการที่เราตั้งมั่นว่า จะต้องค้นหาสิ่งเหล่านั้นให้จงได้ และจากความพึงพอใจสูงสุดในการมีชีวิตอยู่ ท่ามกลางความเป็นไปได้มากมายเหล่านั้น แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ และได้รับการอบรมสั่งสอนเกี่ยวกับขีดจำกัดของเราแล้ว มุมมองเกี่ยวกับอนาคตของเราก็แคบลง สิ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยรู้สึกกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต กลับกลายเป็นความคับแคบและมืดมน มีวิธีหนึ่งที่จะนำความสุขกลับมาจากความเป็นไปได้ที่ไร้ขอบเขตนั้น และสิ่งที่ต้องการก็คือ ความเข้าใจแก่นแท้ของความเป็นจริง และนั่นคือความตั้งใจที่จะรับรู้ความสัมพันธ์ระหว่างสรรพสิ่งต่างๆ และการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวของทุกสิ่ง โดยการใช้เทคนิคเฉพาะ จะทำให้คุณพบว่า โลกเริ่มเปิดสู่คุณ และโชคโอกาสต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นนานๆครั้ง ก็จะปรากฏบ่อยมากขึ้น ถ้าคุณอยากรู้ว่าการลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ มีพลังมากเพียงใด ลองนึกถึงภาพตัวคุณอยู่ในห้องที่มืดสนิท พร้อมกับมือถือไฟฉายไว้ในมือกระบอกหนึ่ง คุณเปิดไฟฉายขึ้น จึงทำให้คุณมองเห็นภาพวาดอันงดงามที่แขวนอยู่ที่ผนัง คุณอาจคิดว่านี่เป็นงานศิลปะที่วิเศษจริงๆ แต่มันมีเพียงเท่านี้หรือ ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างส่องมาจากด้านบน คุณมองไปรอบๆ และพบว่าคุณอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ซึ่งมีภาพวาดที่แขวนอยู่บนผนังล้อมรอบตัวคุณเป็นร้อยๆภาพ แต่ละภาพงดงามกว่าภาพที่ผ่านๆมา และขณะที่โอกาสเหล่านี้ปรากฏขึ้นต่อหน้าคุณ คุณพบว่าเวลาทั้งชีวิตของคุณมีไว้เพื่อศึกษาและรักษางานศิลปะ คุณไม่ได้ถูกจำกัดให้อยู่แต่เพียงภาพวาดเดียวที่ได้รับแสงสว่างจากแสงไฟฉายอ่อนๆนั้นอีกต่อไป นี่คือคำสัญญาที่วิธีการลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะให้กับคุณ มันทำให้แสงสว่างส่องขึ้น และมอบความสามารถในการตัดสินใจที่แท้จริง แทนการเดาสุ่มให้กับเราในขณะที่กำลังก้าวไปข้างหน้าในชีวิต มันทำให้เราเห็นถึงเป้าหมายในโลก เข้าใจถึงความเชื่อมโยงกัน หรือความประสานสอดคล้องกันของทุกสิ่ง ทำให้เราตัดสินใจเลือกแนวทางชีวิตที่เราต้องการ และด้วยการเข้าถึงพลังที่กำหนดชะตาชีวิตนี้ เราจะได้พบกับความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราตามความมุ่งหมาย ขั้นตอนแรกในการดำเนินชีวิตในลักษณะนี้ คือการเข้าใจธรรมชาติของการดำรงอยู่ในสามระดับ ระดับที่หนึ่ง โลกทางกายภาพ การดำรงอยู่ในระดับที่หนึ่งนี้ เกี่ยวข้องกับด้านร่างกายและวัตถุ ซึ่งก็คือจักรวาลที่เราสามารถมองเห็นได้นั่นเอง นี่คือโลกที่เรารู้จักดีที่สุด ซึ่งเราเรียกว่า โลกจริง มันประกอบไปด้วยวัตถุและสิ่งของต่างๆ ที่มีขอบเขตแน่นอน หรือทุกสิ่งที่เป็นสามมิติ รวมทั้งทุกสิ่งที่เรารับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า นั่นคือสิ่งที่เรารับรู้ด้วยการมองเห็น ได้ยิน รู้สึก ลิ้มรส และดมกลิ่น นอกจากนี้ยังรวมไปถึงร่างกายของเรา ดิน น้ำ ลม ก๊าซ จุลชีพ โมเลกุล และหน้ากระดาษของหนังสือเล่มนี้ ในทางโลกกายภาพ เวลาดูเหมือนจะเดินเป็นเส้นตรงจนเราต้องเรียกมันว่า ศรแห่งกาลเวลา ซึ่งไหลจากอดีตสู่ปัจจุบันและต่อไปยังอนาคต สิ่งนี้หมายความว่าทุกสิ่งในโลกทางกายภาพนั้นมีจุดเริ่มต้น ตรงกลางและจุดจบ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ไม่ถาวร ตัวอย่างเช่น สิ่งมีชีวิตที่รับความรู้สึกได้นั้น ต่างก็มีเกิดและมีตาย หรือภูเขาต่างๆที่สูงตระหง่านขึ้นมาจากแกนโลกที่หลอมเหลวนั้น ก็ยังกลับต่ำเตี้ยลงด้วยการกัดเซาะอย่างหนักหน่วงจากลมและฝน โลกทางกายภาพที่เราอาศัยอยู่นั้น ถูกปกครองด้วยกฎแห่งเหตุและผลที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพื่อว่าเราจะสามารถคาดเดาทุกสิ่งได้ เช่น กฎทางฟิสิกส์ของนิวตัน ทำให้เราคาดการณ์เกี่ยวกับแรงกริยาและแรงปฏิกิริยาได้ ตัวอย่างเช่น เวลาที่ลูกบิลเลียดกระทบกับอีกลูกหนึ่ง ด้วยน้ำหนักน้ำหนักหนึ่ง และมุมกระทบกระทบมุมหนึ่ง เราก็สามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำว่า ลูกนั้นจะวิ่งผ่านโต๊ะไปในทิศทางใด หรือนักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณได้อย่างชัดเจนว่า สุริยุปราคาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และกินเวลานานเท่าใด ความหมายเกี่ยวกับทุกสิ่งในโลก ตามสามัญสำนึกของเรา มาจากสิ่งที่เรารู้จากโลกทางกายภาพนั่นเองติดตามเนื้อหาต่อไปของหนังสือโชค ดวง ความบังเอิญคุณกำหนดได้ได้ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม ทั้งผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่หรือผู้ที่ฟังมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอให้หนังสือทุกเล่มที่แพทได้อ่านเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ